วันนี้ครับก็จะพาเพื่อนมาเดินชมโรงเพาะเบี้ยพันธุ์สตรอเบอรี่ของอิสราเอลนะครับ ว่าเขาปลูกเขาจัดการเขาเพาะเบี้ยพันธุ์สตรอเบอรี่กันยังไงชมการจัดการสวนนะครับ ชมวิวการจัดการการเกษตรของต่างประเทศนะครับ ซึ่งสตรอเบอรี่ก็จะเป็นผลไม้หน้าหนาวของอิสราเอลนะครับ ประเทศไทยก็ ส่วนมากก็จะเพาะปลูกทางภาคเหนือนะครับ ช่วงฤดูหนาวเพราะว่า อากาศของภาคเหนือก็จะอากาศหนาว แบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในภาคอีสานก็สามารถเพาะปลูกได้ใน บางพื้นที่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยนิยมแพร่หลายสักเท่าไหร่ในส่วนของภาคอีสานนะครับ มาชมการ ปลูกวิธีการจัดการมาแชร์องค์ความรู้เล็กน้อยๆเพื่อนได้ชมได้ฟังกันนะครับ ได้มีโอกาสมาทำงาน ซึ่ง ในการ เพาะปลูกที่ผมได้เห็นเขาก็จะใช้ไหลแม่พันธุ์แค่ต้นเดียวนะครับ มาปลูกไหลพันธุ์ดีแค่ต้นเดียวมาปลูกในระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้ดินทรายร่วนในการ เพาะปลูกในระยะหนึ่งมันก็จะแตกกิ่งแตกแขนงออกมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องแรงงานไทยก็จะมาเหน็บ แล้วก็จะแตกมาเรื่อยซึ่ง อีกประมาณ1เดือนเขาก็จะทำการเพาะปลูกนะครับ เขาก็จะ เตรียมดินอบแก๊สไว้นะครับ ซึ่งก็น่าจะประมาณอีก1เดือน ข้างหน้านะครับ ซึ่งก็ดูเผินก็จะคล้ายต้นสะระแหน่นะครับ ซึ่งพอ ต้นสตรอเบอรี่แตกกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะนะครับ ก็จะมาเสริมสายน้ำหยดนะครับ เพื่อให้กิ่งแขนงสตรอเบอรี่ได้รับน้ำเพียงพออย่างตรงจุดนะครับ ซึ่งระบบน้ำของอิสราเอลก็จะ ถูกตั้งเวลาไว้ที่ชุดควบคุมนะครับ ซึ่งก็จะสามารถปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำ มา กับระบบน้ำหยดผ่านชุดควบคุม ก็สามารถตั้งวันตั้งเวลาตั้งจำนวนลิตรนะครับ ดินที่เขาใช้นะครับ ก็จะเป็นดินทรายร่วนนะครับ ข้อดีของดินทรายร่วนก็คือดินไม่แน่นนะครับ สามารถระบายน้ำได้ดี เมื่อดินไม่แน่นรากพืชก็ไปได้เร็วไปได้ไกล ก็หาอาหารได้เยอะก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ประกอบกับการปล่อยปุ๋ยมากับระบบน้ำหยดนะครับทำให้ดินมีธาตุอาหารเพียงพอมีสารอาหารเพียงพอทำให้ การเจริญเติบโตของพืชเจริญเติบโตเร็วนะครับ สภาพอากาศ ตอนกลางคืนหรือว่าโรคพืชโรคแมลงอะไรก็น้อยนะครับ การดูแลเอาใจใส่ฉีดยา ก็จะฉีดแทบจะทุกอาทิตย์นะครับ ที่ได้เห็นพี่น้องแรงงานไทยมาฉีดยานะครับ สิ่งที่เขามีมากกว่าเรานะครับ ในการเพาะปลูกสตรอเบอรี่ที่เพื่อนๆเห็นว่าเขามีลูกผลผลิตเยอะนะครับ สวยงามใหญ่โตนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ช่วง ซึ่งสตรอเบอรี่ก็จะเก็บลูกได้ประมาณเดือนธันวามกรากุมภามีนานะครับ ซึ่งก็สภาพอากาศเขาก็จะหนาวจัด และคงที่หนาวจัดแบบคงที่นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของการจัดการเพราะเขาว่าเขาเพาะปลูกในระบบโรงเรือนนะครับ ซึ่งการเพาะปลูกในโรงเรือนก็จะสามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้นะครับ เรื่องของน้ำฝนลมน้ำฝนน้ำหมอกน้ำค้างอะไรต่างๆ ไม่เข้ามารบกวนได้นะครับ ซึ่งการใส่ใจก็จะใจตั้งแต่การเตรียมดินคือการฆ่าเชื้อ อบแก๊สนะครับคือฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อรานะครับ การเตรียมดินด้วยการเพาะปลูกด้วยดินทรายร่วนนะครับ ซึ่งการ ปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำก็เป็นเกษตรแบบแม่นยำนะครับ ปล่อยปุ๋ยน้ำด้วยระบบชุดควบคุมอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็สามารถตั้งจำนวนลิตรตั้งวันตั้งเวลาในการเพาะปลูก ซึ่งเขาก็วิจัยแต่ละชนิดพืชนะครับว่า ต้องการน้ำกี่หยดต้องการปุ๋ยเท่าไหร่ดีที่สุดนะครับ เป็นตารางการวิจัยของแต่ละชนิดพืชนะครับ ของเอกชนหรือว่า ของรัฐบาลนะครับ เป็นเกษตรแบบแม่นยำ การให้ปุ๋ยให้น้ำให้มากไปก็ไม่ดีนะครับ ให้น้อยไปก็ไม่ดี ซึ่งเขาก็จะให้แบบ ต่อเนื่องให้น้อยๆแต่ให้แบบต่อเนื่อง ซึ่งก็ผ่านโดยชุดควบคุมอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง หนึ่งก็คือเรื่องของสภาพอากาศ 2 คือเรื่องของการจัดการเพาะปลูก ในโรงเรือนระบบปิดนะครับ การจัดการให้ปุ๋ยให้น้ำ ผ่านระบบชุดควบคุมอัตโนมัติ ให้ น้ำแทบจะทุกวันนะครับ ซึ่งให้ปุ๋ยก็แทบจะทุกอาทิตย์ทำให้ในดินมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ สภาพอากาศก็คงที่โรคพืชโรคแมลงก็น้อยนะครับ หรือว่าเมื่อเกิดวิกฤตเกิดปัญหาก็จะมีแพทย์จาก โรงผลิตเบี้ยพันธุ์หรือว่าของรัฐบาลที่เป็นวิจัยก็จะลงพื้นที่ตรงมาตรวจ